สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องน้องโอปอแฟมิลี่นะคะ ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีของเรามากๆเลยนะคะ ท่านได้มอบคะแนนนะคะ ให้ครอบครัวน้องโอปอนะคะ ได้ซื้อต้นสับปะรดนะคะหนึ่งคันรถนะคะกราบขอบพระคุณ ผู้ใหญ่ใจดีของเรามากๆเลยนะคะ เมื่อวานท่านก็มานะคะ มาป้อนผลไม้นะคะ มาเยี่ยมคุณยายคำมูลด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ ที่รักและเอ็นดูนะคะ ครอบครัวของน้องโอปอนะคะ เมตตานะคะ มอบอาหารนะคะ เป็นต้นสับปะรดนะคะ ให้น้องช้างนะคะ ท่านก็มาบ่อยนะคะ มาประมาณ สี่ห้า วันนะคะ หรือว่าสามวันสี่วันท่านก็จะมาครั้งหนึ่งนะคะ ท่านก็เป็นเพื่อนนะคะ กับเจ้าของปางนะคะ ในมอบต้นสับปะรดให้น้องช้างทั้งหกเชือกนะคะ ก็มีคุณยายคำมูลด้วยนะคะ นะคะ ก็ขอให้ท่านนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ร่ำร่ำรวยรวยนะคะ มีสุขภาพพลามัยที่แข็งแรงนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนานะคะ เดี๋ยวแม่ควานก็ขออนุญาตนะคะ จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ